วิธีการสมัครใช้งานเก็บเงินปลายทาง หากต้องการใช้บริการเก็บเงินปลายทาง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ การยืนยันบัญชีธนาคาร ให้เราเข้าไปที่เมนูตั้งค่าระบบ จากนั้นเลือกไปที่ยืนยันบัญชีธนาคาร จากนั้นใส่รายละเอียดของบัญชีธนาคารให้ครบถ้วน เสร็จแล้วอัปโหลดไฟล์รูปถ่ายหน้าบัญชีธนาคาร จากนั้นรอการตรวจสอบจากทางแอดมินสักครู่หนึ่ง หากข้อมูลทุกอย่างถูกต้อง และไม่มีอะไรผิดพลาด จะสามารถใช้งานได้ทันทีครับ ในส่วนของวิธีการใช้บริการเก็บเงินปลายทาง สามารถทำได้ในตอนที่เราสร้างรายการพัสดุ และสร้างใบสั่งซื้อ โดยจะมีตัวเลือกให้เราสามารถใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้ครับ เมื่อติ๊กเลือกเสร็จแล้ว เราสามารถกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการเก็บปลายทางได้ตามที่เราต้องการ ในส่วนของค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี ทาง WeFastD มีการคิดค่าธรรมเนียมเริ่มต้นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในส่วนของระยะเวลาการโอนเงิน ซี โอ ดี ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละขนส่งครับ